กับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้มาพบกับ Ball Deluxe Gamer นะครับวันนี้เราจะสอนทำ กับดักนะครับกับดักนะครับ อย่างแรกที่จริงผมมีกับดักหลายอันจะมาสอนครับแต่ ผมจะสอนอันแรกก่อนนะครับขุดไป ขุดไปแล้วก็ขุดไปหนึ่งบล็อกครับ จะใส่ จะใส่ ที เอ็น ที เยอะแค่ไหนก็ได้ครับ อย่างแรกก็ต้องมี ที เอ็น ที ทราย ก็นี้ ดิน ก็ กล่องครับกล่องที่กล่องนี้นี่มันคับด้วยนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันจะแดงๆครับดูอันเก่านะครับ อันเก่ามันจะวางได้สองบล็อกนะครับ อันใหม่นี่วางได้หนึ่งบล็อกนะครับอันอันนี้นั่นแหละครับ ถึงจะใช่ครับถึงจะทำกับดักได้นะครับ แล้วก็ใส่ ที เอ็น ที ใส่ ที เอ็น ที เข้าไป ใส่ ที เอ็น ที เข้าไป ใส่แล้วก็ใส่แล้วก็ใส่ทรายแล้วก็เอากล่อง โอ้ยพี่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  เฮ้ยลืมเลย จนลืมเลยว่า นี่ครับ สมมตินี่บ้าง สมมติเขา เดี๋ยวนะครับ เราเป็นครับ เปลี่ยนเป็นชีวิตเนี่ยอ๋อเขาเขาจะกองเขามาเปิดเขา เห็นไหมครับ ทีมที่จุดทันที เห็นไหมครับ แค่เนี้ย แค่นี้ แต่ผมจะสอนอ่าอ่ามีมันมีหนึ่งอย่างครับเรามัน มันมีหนึ่งอย่างคือรถไฟครับ เราต้องใช้รถไฟ นี่ปะ นี่อันนี้แล้วกับอันนี้นะครับแล้วก็ใช้สโตนแล้วก็ ที เอ็น ที แค่นี้ ผมระวังไประวังไประวังไป ลืม ดีเนาะ ลงไปแล้วก็เอานี่วางไว้ วางไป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  การระยะให้ถูกนะครับ ต้องการระยะให้ถูกนะครับว่าจะระเบิดเท่าไหร่ เราก็ขุดไปสองบล็อก เดี๋ยวบล็อกมั้ง ขุดไป ขุดไว้ตรงที่ตรงตรงตรงกับอันนี้ครับ แล้วก็เอา ที เอ็น ที เอาเลสโตน เอามา โอ้ย โอ้แค่นี้ก็ใส่เทียน จะใส่ ที เอ็น ที กันนี่เราใส่สองอันนี้ แล้วก็ปิด ตรงนี้เราก็ปิดแบบนี้ปิดแบบนี้ แบบนี้ ปิดไม่ครับปิดปิด ปิด รางรถไฟนะเอาเอารางรถไฟก่อน ทีนี้ก็แค่ก็ ก็แค่วางแล้วก็แล้วก็ขีดก็ไป สมมติมา ไป ก็ได้พอดีถึงแล้วแล้วก็ขนออกมาเห็นไหม แกล้งเพื่อนเธอแกล้งเพื่อนนี้เพื่อนตายทีเดียวนะครับ อ่าแล้วมีหนึ่งอัน อีกหนึ่งอันนี้ผมยังไม่สอนนะครับไว้คลิปหน้าค่อยมาสอนครับวันนี้ขอมาจบ จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่นะครับ ถ้าใครกดแล้วนี้เดี๋ยวผมจะทำกับดักอีกอันที่เมื่อกี้ผมพูดนะครับ แค่นี้ละขอบคุณครับ